ไปดูจอสนามเลือกตั้งวันนี้นะครับคนกันเอง
ค่ะ
คือรู้ คือเขาเรียกอะไร มองตารู้ใจ
อา
นะฮะ
ค่ะ
มองไส้รู้พุง
รู้หมดว่าคิดอะไรค่ะ
ฮะอ้าปากปุ๊บเห็นลิ้นไก่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พี่สันติกับพี่สมศักดิ์นะฮะคนคุ้นเคย มากัน นะฮะจูงกันมาตั้งแต่เพื่อไทย นะครับแล้วก็มาพลังประชารัฐ พี่สันตินี่ก็หลายหนนะ
ทำไมคะ
เขาเข้าออกออกออกเข้าอยู่เนี่ยหลายหนนะ
อ๋อ
นะฮะ
ๆๆๆๆค่ะๆๆ
เห็นความจริงเนี่ยข่าวพี่สันติจะไปพรรคเพื่อไทยอ่ะ มาออกมาก่อน ที่สามมิตรจะไปอีกถูกไหมน้องมิวฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะสามมิตรเขาเล่นแบบ เขาเล่นการเมืองแบบแกล้งตายอ่ะ
อาใช่เขานิ่งอาค่ะ
นิ่งเลยฮะ พี่สันตินี่ ปฏิเสธข่าวทุกวันเลยนะ ผมยังอยู่ผมยังอยู่ผมยังอยู่แต่ไม่มีคนเชื่อเพราะว่ามีคนออกไปโยงว่าพี่สันติสนิทกับคุณหญิงใช่ไหมฮะนู่นนี่นั่นอะไรนี่เคยแลกเช็คนั่นนู่นนี่กันใช่ไหม
อา อาค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละนี่กลายเป็นว่าสุดท้ายอยู่กับลุงป้อม
ค่ะ
นะฮะตายรังที่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแล้วสุดท้ายคนที่ไปคือสามมิตรคือพี่สมศักดิ์แล้วก็พี่สุริยะ
สุริยะ
นะฮะวันนี้พี่สมศักดิ์ก็ได้รับมอบหมายภารกิจ นะฮะที่ใหญ่มากนะครับ8จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จังหวัดภาคใต้ทั้งหมด ในขณะที่พี่สุริยะนะฮะก็ เป็นเงาตามตัว นะฮะว่าที่
นายกเหรอ
นายกของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินใช่ไหมฮะนี่ฮะ
ค่ะ
แล้วพี่สมศักดิ์ไอ้8จังหวัดเนี่ยมันก็กลายเป็น8จังหวัด ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนพื้นที่เดียวกัน
นะ ค่ะค่ะ
กับพี่สันติด้วย
ค่ะ
มันก็เลยสนุกวันนี้ผมก็เลยโฟกัสให้ดูที่บ้านใหญ่เพชรบูรณ์ก่อน นะฮะเพราะถ้าหากว่าตีบ้านใหญ่เนี่ยทิ้งบ้านใหญ่นะตีบ้านใหญ่กระจุยเมื่อไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จังหวัดอื่นเนี่ย
อา
จะเหลือไหมฮะ
โอ้ไม่เหลืออะค่ะ
เอา มาดูฮะผลการเลือกตั้งเพชรบูรณ์นะครับปี 62มี5เขตนะ
อันนี้ปี 62 ใช่ค่ะตอนนั้น5เขตรอบนี้มี6เขตเพิ่มมา1เขตนะคะแต่ตอนปี62ค่ะเขต1ก็คือพลังประชารัฐก็คือทั้ง5เขตน่ะพลังประชารัฐหมดเลยคุณผู้ชมตอนนั้นเขต1คุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์นะคะเขต2คุณจักรรัตน์พัวช่วยเขต3คุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์เขต4คุณสุรศักดิ์ อนัคพันธ์เขต5คุณเอี่ยมทองใจสดนะคะ
อนัคพันธ์ เอาแผ่นคะแนนมาก็ได้ครับจึงมาเอาแผ่นคะแนนมาก็ได้ฮะให้ดูคะแนนกันนะฮะว่าคะแนนห่างไหม ห่างนะฮะเขต 1เนี่ยนะครับเขต1
ห่างห่างห่าง
37,000คนชนะนะฮะพลังประชารัฐเขต2 49,000เขต3
ค่ะ
43,000 เขต4
ค่ะ
35,000แล้วก็เขต5 36,000นะฮะ เขต5นี่สูสีนิดนึงนะฮะ ชนะกัน 6,000 คะแนน
ค่ะ
อันนั้นคือสสเมื่อปี 2562 ซึ่งคนที่ย้าย ตามเขาเรียกว่าทีมเพชรบูรณ์ทีมสันติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ย้ายมาจากเพื่อไทยทั้งหมดนะฮะแล้วก็มาอยู่พลังประชารัฐ พอมาปี66ปีนี้ จากพลังประชารัฐ อยู่ไม่ครบฮะ แล้วเพชรบูรณ์ได้เพิ่มอีก1เขต เป็น5เขต
เป็น6เขต
เป็น6เขต
ค่ะ
อยู่ไม่ครบเดี๋ยวมาดูฮะ ดูของพลังประชารัฐกันก่อนนะครับ
พลังประชารัฐรอบนี้นะคะเขต1คนที่ลงก็คือคุณพิมพรพรพฤทธิพันธ์ค่ะคนเดิมค่ะเขต2คุณจักรพันธ์พัวช่วยคนเดิมเหมือนกันอาจักรรัต
คน เดิม จักรลัดฮะ ครับ
น์พัวช่วยนะคะเขต3คุณมุนชัยกิติธาราทรัพย์ค่ะ
ฮะ
เขต4คุณวรโชติสุคนขจรเขต5คุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ค่ะ
คนใหม่ คุณวันเพ็ญเนี่ยของเดิมเนี่ยอยู่เขต 3วันเพ็ญเนี่ยคือศรีภรรยาของพี่สันตินะฮะ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าเจาะไข่นี่แหละนะฮะ
ทีนี้เขต6คือคุณอัครทองใจสดนะคะ
นี่ก็สลับกัน มีคุณวันเพ็ญสลับมาอยู่เขต5นะฮะจากเขต3จะสังเกตได้ว่า ใครที่หายไป ใครที่หายไปนะครับ คนที่หายไปคือเขต4คุณสุรศักดิ์อนาคพันธ์ สุรศักดิ์หายไป
ค่ะ
นะฮะเขต4ไม่ได้อยู่พลังประชารัฐคราวที่แล้วนี่อยู่พลังประชารัฐอยู่ทีมสันติที่เพชรบูรณ์นะฮะ แล้วสุรศักดิ์อนาคพันธ์ ลงไหม ไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
แต่ส่งน้องแล้วก็ลูกลง ที่ เขต4เขต
5
4เขต5 นะครับมาดูของเพื่อไทยครับทีมงานฮะ
เพื่อไทย ค่ะ
สุรศักดิ์เนี่ยคราวที่แล้ว ตระกูลอนาคพันธ์คราวที่แล้วอยู่พลังประชารัฐ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาคือเพื่อไทย
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยทีมเพชรบูรณ์เนี่ยจากเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ มาพลังประชารัฐกับพี่สันติค่ะ
พี่สันติเนี่ย ย้ายมาใช่ไหมฮะ ตอนนี้พอพี่สันติอยู่พลังประชารัฐเหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะพี่สมศักดิ์มาอยู่ เพื่อไทยก็ปรากฏว่าคุณสุรศักดิ์เนี่ยออกจากพลังประชารัฐแต่ว่าครั้งนี้ไม่ลงเองนะฮะ
เพื่อไทย
ส่งน้องกับลูกลงนั่นก็คือทวีศักดิ์อนาคพันธ์แล้วก็สุปวีณ อนาคพันธ์ นะครับเขต4แล้วก็เขต5ส่วนเขต1กับเขต2เขต3แล้วเขต6ละฮะ
เขต1คุณสุทัศน์จันทร์แสงสีนะคะของเพื่อไทยเขต2คุณชัยณรงค์สืบสุรีกุลเขต3คุณจำเนียนโฉมงามแล้วก็เขต6คุณเกรียงไกรปานสีทองค่ะ
แหล่งข่าวบอกว่า โอ้โห ลงพื้นที่เพชรบูรณ์เนี่ยเมืองมะขามหวานเนี่ยนะฮะสนุกมากฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ
มันมากเลยคนกันเองรู้จักกันเองแล้วก็รู้ไส้รู้พุงนะว่าเอ๊ะใครเนี่ยวางหมากการเลือกตั้งอย่างไรใครจะโกยใครจะเก็บคะแนนอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
ของเพื่อไทยเนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะมาตีฐานพี่สันติ
ค่ะ
หน้าที่ของพี่สมศักดิ์ในการที่จะเจาะนะฮะ ที่มั่นใจ ที่เพื่อไทยมั่นใจนี่4 5 6เลยฮะ
ก็เท่ากับครึ่งๆเลยนะ
ที่มั่นใจใน4 5 6นะฮะ สำคัญกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับน้องมิวฮะ
อะไรคะ
เขต 5เขต5เนี่ยเมียพี่สันติ
ค่ะ สำหรับพลังประชารัฐคุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์อยู่เขต5
เขต5เมียพี่สันตินะฮะ
ค่ะเจอกับคุณสุประวีณอนัคพันธ์ของเพื่อไทย
พี่สมศักดิ์เนี่ยบอกว่า3 4 5เนี่ยเจาะมาแล้ว3 4 5ทีนี้1 2 3ก็กำลังมัน
ค่ะ
รอกระแส รอกระแสฮะ คือ4 5 6เนี่ยเขาถือว่า เขามีฐานการเมืองของเขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นฐานการเมืองของเขาเนี่ย เป็นฐานที่มีคะแนนเสียง ตุนอยู่แล้วฮะน้องมิวฮะ ดูอย่างเขต4กับเขต5ตระกูลอนัคพันธ์เนี่ยเป็นตระกูลการเมืองเก่าแก่ของเพชรบูรณ์
ค่ะ
นะครับไม่เคยสอบตกนะฮะ3 4 5เนี่ยโอเคชัวร์
ค่ะ
ทีนี้พอมาดูเขต6เกรียงไกรปานสีทองเป็นใครทราบไหมครับน้องมิวฮะ
เป็นใครคะ
เกรียงไกรปานสีทองก็คือผู้สมัครสสอนาคตใหม่ครั้งที่แล้วในเขต5ที่แพ้คุณเอี่ยมทองใจสดไปแค่ 6,000 คะแนน
ค่ะ
เขามีคะแนนของเขานะเขต6เนี่ยเขามีคะแนนของเขาอยู่ 30,000 คะแนน ในขณะที่คุณเอี่ยมทองใจสดนะครับมีอยู่ 36,000 วันนี้เขา
ค่ะ
คุณเกรียงไกรออกจาก อนาคตใหม่ออกจากก้าวไกล
ค่ะ
แล้วมาอยู่เพื่อไทย
ค่ะ
ถึงมั่นใจว่า4 5 6 เนี่ยเขาได้แน่นอนแต่ถามว่าพี่สันติจะยอมให้เมียสอบตกเหรอ
4 5 6 นี้กินรวบค่ะ ไม่นะสิคะ
ถ้าเมียสอบตกไม่ได้เข้าบ้านนะฮะ
อันนั่นนะสิคะ
พี่สันติบอกว่าไม่เข้าก็ดี
อ๋อ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องสู้เต็มที่เพื่อเมียนะคะพี่สันติ ค่ะ
นะใครตกก็ตกได้นะฮะข้ามศพเมียไปก่อนใช่ไหมโอ้นี่สนุกมากนะฮะเดี๋ยวไปโค้งสุดท้ายมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะสำหรับที่เพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ